สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมบรรยากาศงานก่อสร้างนะครับ บ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นครับ หลังนี้นะครับก็ได้ 80%แล้วนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็กำลังติด ตั้งตัวประตูห้องนอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ โคมไฟอะไรเราก็เจาะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สี่ห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับในนี้จะเป็นร่องระบายน้ำนะครับ นี่เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เป็นโซนข้างบ้านครับนี่เป็นงานสีที่เรา ทาสีเก็บไปนะครับ ให้กับคุณแม่และน้องสาวนะครับ ไปดูโซนในบ้านกันครับ โคมไฟเราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องโถงใหญ่มากนะครับ โคมไฟติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในบ้านก็อาจจะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังติด ชุดสุขภัณฑ์นะครับ อันนี้เป็นประตูนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ยังเป็นเศษขยะอยู่เลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ อันนี้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ห้องนอนก็3 คูณ 4 เมตร แต่ละห้องนะครับ นี่ ที่เราติดเสร็จไปแล้วนะครับ ห้องโถงใหญ่มากนะครับ จะเป็นบานกระทุ้งนะครับ นี่ห้องโถงนะครับ ใหญ่ มากๆนะครับ อาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำความสะอาดเนาะอันนี้จะเป็น ห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวแบบโล่งๆนะครับ ห้องครัวแบบโล่งๆ อาจจะเป็นห้องนอนที่4นะครับ เป็นห้องนอนเล็กนะครับ นี่ เป็นห้องนอนเรือนรับรองนะครับ เป็นห้องรับรองได้เลยนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ อันนี้โคมไฟดาวไลท์นะครับ จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำนะครับ ห้องนี้นะครับ ที่มันก็กำลังจะติดตัว อ่างล้างหน้านะครับ
แต่อยู่แถวน้องทาง
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้รับชมนะครับ